โปรเจกต์ข้าววันละมื้อกลับมาแล้วนะครับ วันนี้มีข้าวผัดไข่มาด้วยนะครับเดี๋ยวจะกินข้าวผัดไข่นะครับ เราก็มาดูลูกๆผมนะครับ นี่ น่ารักมากดู ถ้านอนต้องนอนตะแคงนะครับ นอนดีๆแบบนี้ไม่ได้ครับ ดูแตงโมนอนดู ดูหัวแตงโมออกไปครึ่ง แตงโมเอาหัวพุบหน่อยก็ได้ แตงโมเอาหัวยื่นไปเต็มที่เลยไม่รู้เห็นไหมเดี๋ยวดูดูกัน ปกติเต่าจะเอาหัวในกระดองไอ้เจ้าแตงโมนี่คือเอาหัวออกมาหมดนอกกระดองเลย ส่วนส้มโอนี่ เจ้าส้มโอนี่คือมันจะเป็นเต่าที่ค่อนข้างเดินบ่อยแล้วก็ถ้านอนมันจะพิสดารเงี้ยนอนตรงๆไม่ได้เขาจะต้องขึ้นไปตะแคงนอนไม่งั้นนอนไม่หลับเลยยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็วันนี้ผมมีอะไรจะมาโชว์ทุกๆท่านนะครับวันนี้ไม่มีกล้องไม่มีขาตั้งกล้องเดี๋ยวเอาจะไปขาตั้งกล้องก่อน นี่ นะครับ ผมได้อ่าสั่งของไปนะครับ ก็ดีนี่ วันแกะดูแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รื้อกล่องครับเป็น โกโปร แปด นะครับซึ่งจะเอามาใช้ในการถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้อง ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเดินทางอันนี้สาย GoPro อันเก่าที่ว่า มันจมน้ำไปอันอันเดิมจมน้ำไปผมก็เลยจัดมา จัดมาใหม่เพราะว่ามันจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ลุยเข้าไปในป่าอะไรไง แล้วก็ต้องไปเช่ามอเตอร์ไซค์วันนี้จะไปเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ คือแค่แกะมาแค่นี้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเนี่ยยังไม่ทำเลยครับเดี๋ยววันนี้ว่าจะลองรื้อให้ทุกคนดูครับว่ามันมีอะไรบ้างเพราะที่สั่งไปเนี่ยมันเขาบอกว่ามันมีแบบมีขาตั้งกล้องด้วยผมก็ไม่รู้จริงไม่จริงไงเนี่ยมันยังไม่แกะเลย รู้เขาแกะไหมวะเนี่ย อ่ะยังนะครับเนี่ยนี่พลาสติกยังหุ้มเลย อยากแกะให้ดูนะครับขอกินข้าวจักน้อยแน่นะครับแล้วค่อยว่ากันนะกินข้าวก่อน นะก็วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับยังอยู่กับการทำงานแล้วก็ ดูแลนี่ครับน้องๆดูถ้านอนดู พิสดารมากเลย เดี๋ยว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 โดนสักทีหนึ่งนอนดีๆไม่ได้ต้องนอนแบบตะแคง <laughs> ดู ตัวนอนนะนี่ก็นอนแบบไม่เก็บหัวแล้วหัวออกมานอกกระดอง ไปไปกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยถ่ายแกะกล่องโกโปรนะครับ โอ้ เช้าหลังงานมาครับ กินข้าวเสร็จหลับ อากาศเย็นด้วยฝนก็ต้องจะตกหลับเลยเพิ่งตื่นของจริง โอ้เนาะ ตื่นกี่โมงวะเนี่ย เปลี่ยนเสื้อมาใส่ไซส์ใหม่ครับเมื่อวานใส่ไซส์เบอร์ L ใช่ป่ะผมว่ามันใหญ่ไปหน่อย หลวมไปนิดนึงนะครับแล้วก็เลยมาใส่ไซส์ที่เป็นไซส์เบอร์ M ปรากฏว่าไซส์เบอร์ M พอดีเฉยเลย อาจจะเป็นไซส์มาตรฐานแต่ตอนตอนที่ตัดตัดชุดเนี่ยก็อ่าตัดเสื้อเนี่ยคือเขาจะมีขนาดโอมีอะไรบอกหมดเลยครับผมก็เลยใส่ไซส์ L แล้วใส่ไซส์ L มาเยอะด้วย พอใส่ไซส์ L มาเยอะปรากฏว่าผมว่าใส่มันหลวมๆนิดนึงตรงนี้ใส่แล้วมันสบายอะมันพอดีตัวนะลองดูนะครับพอดีตัวเป๊ะเลย แขนเสื้อประมาณเนี้ย นะแต่พุงมีนิดๆนะครับ ข้าวเหนียวไม่ลงครับม็อกกี้กินข้าวไปแล้ว เป็นไร นะครับใส่ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ทางจะเท่เลยวะ อ่ะมาดู ของที่ผมสั่ง โกโปร แปด นะครับก็เป็นร้านที่ สั่งจากอินเทอร์เน็ตนะครับส่งวันเดียวถึงครับบริการเขาส่งรวดเร็วมากนะ รู้ๆกันอยู่บริการอะไรนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายเราก็อย่างว่าเราจะ ดูวันอื่นเพราะมันบริการรวดเร็วดีทันใจดี อันนี้ผมแกะให้ดูนะครับ คือถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ครับมีความจำเป็นใช้ไม่มีครับเพราะว่าที่ใช้ตอนแรกใช้ GoPro เจ็ด มันก็โอเคแล้วมันกันน้ำนะครับมันพกง่ายเวลาเดินตลาด ยกขึ้นมาถ่ายตึ๊ดๆแม่ค้าพ่อค้าไม่ตกใจถ่ายคนเดียวถ่ายสบายแต่ถ้าพูดว่าเอากล้องโซนี่ตัวที่ใช้อยู่เดินไปแล้วก็ถ่าย ทุกคนเห็นแล้วกล้องแล้วคุณแบบอลังเลยมีไมค์เหมือนนักข่าวช่องอะไรช่องอะไรช่องอะไรจะเป็นอย่างนี้ประจำเลย โกโปร แปดเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่ว่าจะไปเดินคนเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วภาพมันจะไม่เนียนแล้วก็เสียงจะไม่คมชัดเหมือนโซนี่เพราะฉะนั้นแล้ว อยู่ที่คุณจะเลือกใช้นะครับ แกะแล้วนะครับ ตัวนี้จริงๆมันมันลดนะครับบอกราคาก่อนจริงๆเอ่อ มันจะมีโปรพิเศษหน่อยก็คือถ้าเราละเลือกโค้ดตอนเที่ยงคืนเนี่ยมันจะมีโปรที่ว่าเออมันจะได้ส่วนต่างอ่ะประมาณพันพันห้าประมาณนี้ คือเวลาสั่งของมันจะมีโค้ดลดสามร้อยลด เออหลายร้อยอยู่อันนี้คือลดประมาณพันพัน แต่ว่าอันนี้ผมผมไปรอเที่ยงคืนนะผมใช้ อ่าบัตรไอ้ส่วนลดสามร้อยจบนะครับมันก็ได้ราคาลดมาสามร้อยจริงๆมันมี มันจะมี option เสริมอะไรเงี้ยลดพันเท่าไหร่ก็เอาลองดูนะครับแต่ว่าไม่อยากได้มือสองแล้วครับมือสองก็ กลัวเสียงเรื่องเสียงของ GoPro มากครับซื้อมือหนึ่งดีกว่าเพราะบางทีผมเคยซื้อตัวหกแล้วมันเสียงมันอู้มันอั้นอะไรก็ไม่รู้มัน มาแกะดูเลยไม่ใช่ว่ามีเงินเลยนะครับคือตอนนี้ก็โดนอะไรไปหลายๆอย่างครับ ค่าใช้จ่ายบานปลายนะครับในการเดินทาง ก็ จำเป็นนะเพราะเดี๋ยววันนี้มันจะต้องไปเช่ามอเตอร์ไซค์ด้วย เปิดแล้วนะครับนี่ โกโปร แปด ครับ Hero นะครับสิ่งที่ผมอยากดูก็คืออะไรรู้ป่ะของแถม อันนี้ใช้ปกติละ แกะดูนะไม่ได้รีวิวแค่เอามาแกะกล่องนะครับมันมันมันเคยใช้มาแล้วไง ใหม่ไม่ใหม่ก็ลองดู นี่ จะเอาที่ติดหมวกกันน็อกใส่หัวเลย ฝาก็มีแล้วนี่ <laughs> ฝาครอบอันเดิมที่อันเดิมหายต้องใช้ได้ไง จะไปลุย ไปขี่มอไซค์ แปะเป็นไงเนาะ มัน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 ดีหน่อยตอนที่มันมีไอเนี่ยตัวตูดเนี่ยแปะมันจะไม่ไม่มีกล่องมันจะเป็นตัวตูดที่ในตัวเนี่ยมันก็โอเคนะสำหรับผมว่าโอเค เขาว่าเสียงอะดีกว่าอ่า โกโปร เจ็ด แล้วก็ภาพ smooth กว่า hyper smooth อะเอาตรงๆเลย อ่าลูกลูกผมไปนอนขี่ทับกัน นี่นะครับ แกะเลย แล้วแบตเตอรี่ตรงไหนเอ่ยแบตเตอรี่น่าจะแยกต่างหากแล้วอ๋อแบตเตอรี่ส่วนใหญ่ว่าเป็นสีฟ้าผมก็จะเพิ่งจะรู้เนี่ยสีฟ้าเนี่ยแต่ว่าผมซื้อมาใหม่นะ ไม่รู้ว่ามันบอกทนอะไรได้กว่าอะไรไม่รู้โอ้นี่ครับพอดีเลยกำลังต้องการไอ้ที่ติดหมวกกันน็อกอยู่เห็นไหม หมวกกันน็อกผมมีครับเดี๋ยวผมจัดให้ดูนะครับนะใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์โอ้เท่มาก ถ่ายคลิปโดรนแน่นอน เป็นคล้ายๆแบบ action ไปนะครับ action ในตัวครับไม่ได้ไม่ได้เน้นอะไร จะติดหมวกมอเตอร์ไซค์แล้วก็จะลุยเลยนี่นี่ตอนนี้ติดมอเตอร์ไซค์จะโค้งพอดีนะครับกำลังต้องการอยู่แล้วก็ เอาไอ้ตัวนี้นี่ของมันนี่เสียบเข้าไปนะ แกะครั้งแรกเลยครับ กล่องมันเก็บไว้ก่อนนะครับก็เพื่อมีปัญหาอะไรก็มีรับประกันมานปีครับนะ GoPro เรื่องรับประกันเขาโอเคอยู่แหละ เดี๋ยวผมจะติดหมวกกันน็อกเลยนี่เข้าทางเลย เป๊ะ นี่ คงใช้ก็อ่าติดติดหน้าอกมันก็ติดหัว มอเตอร์ไซค์ครับนะเดี๋ยวคงคงได้ได้ลองได้ลองเล่นแน่นอนครับงานนี้รับรองว่ามัน แต่ว่าอ่าเรื่องฝนก็ไม่กลัวอยู่นะครับพอดีมีเมมสำรองอันหนึ่งพอดีครับก็น่าจะโอเคแล้วนะอันนี้ผมพอใจแล้ว สายอันนี้ผมผมมีแล้วไงอ่า ก็จะเก็บไว้เป็นสำรองเพื่อเพื่อเพื่อมันมันหายเรื่องไงฉุกเฉินเนาะ ไม่ต้องดูอะไรมากใช้เป็นละนะครับซื้อมาหลายตัวแล้วตั้งแต่ GoPro สี่ GoPro ห้า หกได้ซื้อไหม ไม่ไม่ไม่ซื้อครับมีแฟนคลับให้เจ็ดก็ซื้อแล้วก็ไป นั่นแหละหักพังไป น่าถือว่าเป็นอันเรียบร้อย คาดอกนี้ก็ถ้าถ้าขี่มอเตอร์ไซค์คาดอกดีไหมดีนะครับ คือเวลาพูดอะเสียงจะเข้าเข้าเลย เวลาขี่มอเตอร์ไซค์อะเวลาพูดอะเสียงจะเข้าไปในในกล้อง ผมเคยลองแล้ว ดีกว่าติดหัวหัวเนี่ยวันนี้พูดอะเสียงไปข้างหน้าใช่ไหมแต่กล้องมันอยู่บนหัวไม่ได้ยิน แต่เวลาอยู่ที่อกอะติดง่ายกว่า เดี๋ยวอันนี้ผมจะชาร์จนะครับ แบตใหม่ อ้าว ทำไมแบตเป็นงี้วะ ผมไม่รู้ว่าแบตใหม่เป็นไงนะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ผมผมไม่รู้ว่ามันมันเสียวะเนี่ย ทุกคนลองดูนะครับ อันนี้คืออะไร ดูนะครับ มันเหมือนไม่สนิทหรือมันเสียหรือว่ามันเป็นบล็อกของมันวะเนี่ย อ่ะ เห็นไหมดูไหมเห็นไหมเห็นไหม ผมไม่รู้นะ มันหลุดหรือเปล่าเนี่ย ฮะ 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 เห็นพอๆกันอันนี้แกะกล่องนะ หรือเราไม่เป็นวะเนี่ย มันหลุดหรือว่าอะไรวะเนี่ย แบต สังกะสีหลุดเหรอ เอาสิ เฮ้ย มันแกะกล่อง อะไรวะเนี่ย แบตไม่แน่นอะ แบตใช้ไม่ได้นะ อืม แบตไม่ดีอะ อะไรวะ หรือว่าเป็นที่เราเนี่ย ไม่ดี ปกติแบตผมซื้อมาใหม่ๆมีอยู่นะ เทียบเคให้ดูซื้อมามันจะต้องเป็นแบบนี้ เอาผมซื้อไอ้อย่างเงี้ยมาสองก้อนอยู่ จะหาว่าไม่เป็นหรือไม่มี มันไม่เป็นอย่างนี้นะ ซื้อมาก็ซื้ออยู่ ไม่เข้าใจอ่ะ ของใหม่เลยนะ โกโปรก็ซื้อแบตมาทีเจ็ดร้อยห้าสิบเรื่อยเรื่อยๆ เจออย่างนี้ดอกอย่างนี้รู้สึก อันนี้คือรุ่นเก่านะ รุ่นใหม่ผมซื้อมา อ๋อ ผมให้น้องแป้งไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมซื้อมาดีอยู่ อันนี้เป็นตัวเก่าของเจ็ดที่เก็บไว้ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าไอหัวสีฟ้านี่ผมส่งให้น้องแป้งนะ ส่งให้น้องแป้งไปแล้ว ซื้อสองอัน มันไม่เป็นเงี้ย มันจะต้องเป็นแบบอยู่ในสภาพที่อย่างเงี้ย อันนี้น่าจะมาไม่ดีอ่ะ อันนี้เคลมได้อยู่แล้ว เพราะแบตเตอรี่มันมีเคลมอยู่ อะไรวะ ไม่รู้นะ แต่มันอาจจะเป็นที่ แต่แต่ว่ามันเหมือนจะหลุดนี้ถ้าแกะหลุดเลยนะ แต่ไม่แกะเนี่ย มันไม่ มันไม่แน่นน่ะ จะบอกแล้วเป็นอย่างนี้ อันแรกผมซื้อมาแล้วนะครับ ผมซื้อไปมาต่างหาก มันไม่เป็นอย่างเงี้ย คือตัวนี้มันจะสนิทพอดีนี่ นี่มันคือมันมันหลุด มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะกับแกะกล่องเนี่ย เออ น่าจะโอเคแล้ว อาจจะเป็นทุกก้อนก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมไม่รู้นะแต่ว่าอันนะที่แล้วไม่เป็น ยัดเข้าไปแล้วนะ น่าจะโอเคแล้วมีปัญหาเคมให้ผมด้วยแล้วกัน ชาร์จเลย นะครับไม่ไม่ใช้แล้วชาร์จเลย เขาว่ามันดีที่ไม่ต้องแกะฝาก็เอาซะดิ เห็นลุงพูนกับคุณเบียร์ใช้อยู่นะไอ้รุ่นนั้น เดี๋ยวถ้าค่อยแกะดูดูในกล่องให้หมดก่อน มันมีวิธีการใช้อยู่อันนี้ไม่งัดนะครับ เราก็ใช้ GoPro มาหลายรุ่น แล้วก็นี่ สิ่งที่เขาบอกว่ามีแถมให้ผมนะครับในกล่องนี้นี่คือตรงนี้นี่ โอเค กล่องส่วนผมไม่เคยได้กล่องนี้นะผมส่วนใหญ่ผมจะได้แค่กล่องนี้นะ ผมซื้อของผมจะได้แค่กล่องนี้จริงๆนะแล้วก็กล้องอยู่ในกล่อง เรื่องจริงนะผมไม่เคยได้ได้มาเป็นชุดอย่างนี้ ในชุดอย่างนี้ที่ผมเอ่อที่ผมเพิ่งจะได้มาครั้งแรกจริงๆนะครับ แล้วคราวหลังไปซื้อซื้อของทำให้เราคิดว่าซื้อในเน็ตอะเราได้แค่ชุดเนี้ย ผมซื้อได้แค่นี้จริงๆนะครับ อย่างนี้นะ GoPro ตั้งแต่ GoPro สี่ ห้า เจ็ดอย่างเงี้ยไม่ไม่เคยได้ไม่ได้มีเซ็ตชุดอย่างนี้รู้สึกเออดีไว้ เราจะได้ซื้อของผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วขอเป็นชุดแบบนี้เลย อันนี้จะมีผ้านะไม่รู้ไปมีทุกค่ายด้วยอันนี้มีมีมีผ้าเช็ดเช็ดอุปกรณ์มั้ง นะครับ พอดีเป็นคนเบอร์ห้าไงมีอะไรใหม่ก็แกะมาเลย หรือว่าใส่ก็อ๋อเป็นเป็นตัวใส่ เอาเป็นตัวใส่กล้อง GoPro มั้งเนี่ย เออใส่ใส่ ตัวใส่ กันน้ำกันน้ำตัวใส่กันน้ำมันใส่กันน้ำยังไงวะเนี่ย ยังงงกันน้ำยังไงเนี่ย มันเหมือนฟองน้ำเป็นรูอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้ใช้มันกันน้ำอยู่แล้วไง อ๋อมันเป็นเซตอุปกรณ์อ๋อมันเป็นเซตของชุดอ่าเล่นสงกรานต์มันเลยมันเลยมันเลยสงกรานต์มาแล้ว แล้วก็นี่น่าจะเป็นผ้าเช็ดเอ้ยผ้านี่ดูดีไว้เช็ดกล้องได้อะ มันจะไม่เป็นมีผ้าเช็ดกล้องกับไม่รู้ว่าอะไร อ๋อ โอ้ยดูดีว่ะ เช็ดกล้องเว้ยเฮ้ย มาเช็ดหน้ากันไปแล้วเออดูดีไหม เป็นของ GoPro ครับเนี่ยโอ้อันนี้ดูดีมาก เอาไว้เช็ดรถซะเลยได้แบบไม่รู้ เอออันนี้อันนี้เข้าท่าอันนี้เข้าท่าอันนี้เข้าท่าหน่อยของแถมไม่เคยเห็น โมมีผ้าเช็ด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 กล้องอ่ะน่าจะเป็นเนื้อใหญ่ด้วยเออเนี่ยไม่ใช่แบบกระจุกกระจิกแบบ เด็กๆเล่นอ่ะ <laughs> ไม่ได้ขายของให้เขานะผมซื้อแล้วผมเสียตังค์นะผมไม่ได้โฆษณาอะไรให้ใครนะนี่คือคือแกะกล่อง มีลองให้ดูบางทีแกะมาก็ของเสียให้ร้านดูเลยเอาคุณดูคลิปก็แล้วกัน มีมาอ่ามีมีขาตั้งกล้องด้วยอันนี้ก็ไม่ใช้หรอก เออมีของ GoPro อีก อืม มันใช้บางอย่างขาตั้งกล้องผมก็เพิ่งสั่งไอ้ขาตั้งกล้องแบบของไม้กันสั่นผมไปอ่ะมันมันแข็งแรงดีไง เพราะ เออแล้วนี่ได้ได้ของฟรีมีคงไม่ได้ใช้อ่ะนะเดี๋ยว ให้เด็ก เด็กขอให้ไป <laughs> มีมีคนเดียวที่ที่ขอนู่นขอนั่นขอนี่ แกะเลย อืม มีแต่เรื่องเสียตังค์ไม่ใช่ว่าจะดีใจนะคือเสียตังค์ไงจริง GoPro เจ็ดก็พอผมที่ใช้ GoPro เจ็ดเพราะ GoPro เจ็ดผมไม่ได้ใช้พูดหรอกผมแค่แค่ใช้ action ถ่ายมุมมองตอนเดินทางนิดหน่อย มันยังมันก็ยังยังกับขาตั้งกล้อง ดี ไอ เลย นี่ขาตั้งดีไหม โอ้ ไอไอไอไม้ไอเนี่ยไอผ้ากันไอผ้าเช็ดเนี่ยผมชอบที่สุดแล้ว อ๋อไปเป็นไม้ลอยน้ำครับ ของ GoPro ไอไอขาลอยน้ำนี่ก็ถือว่าดีนะคือมันไม่ต้องอะไรมากไงมัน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 มาเงี้ยจบละ คือมันมาเงี้ยจบละอย่างเงี้ยจบจบของมันละนี่คือถ้าก็แค่อันนี้เองอันนี้ออกก็คือแบบไปเล่น GoPro ก็ ใส่ได้เลยแต่ว่าของนุหายไปก็เพราะใส่แบบนี้แหละ ผมจำได้ของนุหายก็ใส่แบบนี้แหละคือนุใส่ คือวันนั้นนุนุไปไปกับผมแหละไปไปถ่ายคลิปแหละแล้วก็ <laughs> จมน้ำก็แบบนี้แหละ ไอ้มันหลุดไปไงไม่รู้ต้องกดปะ ต้องถอยนะครับแล้วก็ดันขึ้นมาข้างหน้า โอเค ได้ได้ได้อันนี้อันนี้ดีอยู่ไหมดีอยู่ กันน้ำกันน้ำไว้เอาไว้ไว้ไว้ใช้ในน้ำนะครับเช่น ต้องใช้ผมไม่งั้นหายโฮมหายไปแล้ว ต้องใช้ครับเวลาลงน้ำไม่เอาแล้วเคส เป็นหมื่นเลย ต่อนะครับ ฝาครอบเจ็ดกับแปดนี่ใช้ไม่ได้เออใช้ไม่ได้เว้ย ไม่ได้ ทำไมเดี๋ยวค่อยว่าที ไม้นี่ต้องใช้นะครับเก็บไว้ก่อน แต่ไม่ได้ลงน้ำ เอาลงน้ำจริงๆค่อยใช้ อ้าวอันนี้คืออะไร จะบอกเราผ้าเช็ด มีใบรับประกันด้วยครับ เป็นชื่อที่อยู่อะไรส่งไป เอ่อ ไอ้ไอ้ไอ้นี่เดี๋ยวต้องต้องส่งไปนะครับใบรับประกันสินค้า มีสติกเกอร์ของ โกโปร แปด นะครับติดได้ติดกับกล่องใส่ของเลย เราแกะนี่มาเสร็จแล้วผมก็จะอ่าไป ชาร์จแบต GoPro ครับเดี๋ยวเตรียมลุยต่อนะครับ เพราะน่าจะเป็นถุงใส่ของของ GoPro ครับก็ทั่วไป ของแถมเยอะนะครับเนี่ย ถือว่าเยอะเลยชุดชุดกันน้ำก็ก็ถือว่าคุ้มปกติซื้ออย่างเงี้ย หมื่นกว่าบาทได้แค่กล้องแล้วก็ถ่านแค่นั้นแหละแล้วเมมก็ตัวนิดๆหน่อยๆครับธรรมดามาก ก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้ใช้ได้นะซื้อของในเน็ตก็ ก็มีข้อดีข้อเสียบางทีไปซื้ออุปกรณ์ที่ดีก็มีบางคนบอกว่าไม่ใช่แบบของใหม่จริงก็มีอะไรหรอก็ไม่รู้นะบางทีมันก็แล้วแต่ไง แต่คือถ้าเดี๋ยวนี้มันทำอย่างนี้แล้วมันมันทำไม่ดีคือจบเลยนะครับก็สำหรับ การที่ซื้อของอินเทอร์เน็ตก็ถ้าดีก็ดีไม่ดีก็มันถึงจบคือร้านค้าจบนะถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นมาแล้วรีวิวมาอย่างเงี้ยบางคนไปรีวิวแบบ แล้วคลิปไปเห็นอย่างเงี้ยบางทีอะไรเงี้ยคือมันก็มีผลกระทบต่อการทำธุรกิจเลย เดี๋ยวผมไปก่อนดีกว่านะครับก็เห็นการแกะกล่องเดี๋ยวผมจะประกอบพวกรายละเอียดใบรับประกันแล้วก็ชาร์จแบตแล้วก็เดี๋ยวเอาไปติดหมวกกันน็อกอะไรด้วยทีเดียวเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะคุ้มอยู่คุ้มอยู่นะครับคุ้มอยู่แล้วก็ถือว่ามันจำเป็นในการใช้ทำงานดีกว่าถ้าไม่จำเป็นก็คงไม่ไม่ซื้อหรอกเพราะจริงๆแล้ว เสียดายตัว GoPro เจ็ดมากกว่าคือผมไม่เป็นคนไม่ได้ใช้ของหรูไงแต่ว่าถ้าเกิดมันทำให้เกิดดีขึ้นหรือว่าไงกระทั่งทำให้ภาพมันมันดีงานมันออกมาดีแล้วก็ความละเอียดของภาพหรือแม้แต่กระทั่งมุมมองมันเปลี่ยนไปมันก็ควรที่จะเอามาใช้ไง อ่ะ แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตามชมครับวันนี้มาถ่าย vlog ให้ดู ก็ในบรรยากาศที่ฝนตกเราก็เพิ่งจะตื่นเลยครับนะกินข้าวเสร็จหลับเลยอะแบบว่าทำงานดึกไง คลิปก็มีเรื่อยๆทุกวันนะครับ ไม่ต้องกังวลตั้งไว้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเดินทางไปชนเผ่า ทำงานรอไว้หมดแล้วครับ ก็เลยไม่ไม่กังวลเลยมาก ถ้าไม่มีงานเนี่ยคือ โอ้ยนั่งปั่นแล้วปั่นอีกกว่าจะได้คลิปก็ใช้เวลาอยู่ ร้อยเรียบร้อยไปแล้วนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ